สวัสดีค่ะ พบกับเจนนะคะ กับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปแนะนำที่ดินกับทางเพจและทีมงานของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาดูที่วิวเขานะครับ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับ อำเภอบ้านนานะครับ พิกัดตรงนี้จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเตรียม ที่ดินด้านหน้าจะติดถนนครับ ในที่ก็จะเป็นที่นานะครับ ก็จะมีด้วยต้นยูคาและก็ต้นตาลนะครับ เป็นที่นาเก่าแต่ไม่ได้มีการทำนาครับ ลึกประมาณนะครับ30 เซนถึง50 เซนนะครับ ลึกไม่มากครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับ แล้วก็เลยจากที่เราเนี่ยก็จะเป็นถนนปูนแล้วนะครับ จะเป็นทาง สาธารณะนะครับ ทั้งหน้าเราแล้วก็ด้านซ้ายของที่เรานะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วนะครับ ก็คือนะครับ ราคานี้นะครับ 2,400,000 บาทนะครับ เนื้อที่นะครับทั้งหมดนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นี่ครับ ที่นะครับจะไปถึงต้นตาลนะครับ จะเห็นนะครับ จะเป็นสัน นี่ครับ จะเป็นสันมาตลอดถึงต้นยูคาต้นนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็ยาวมาถึงตรงนี้ครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ2ไร่2งาน75ตารางวา ราคานี้ 2,400,000 บาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าภาษี เจ้าของเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด สนใจติดต่อได้นะครับ ตาม ที่อยู่นี้เลยครับ